วัฒนธรรมและประเพณีเป็นหนึ่งในรากฐานของมนุษย์ที่ช่วยให้สังคมเจริญเติบโตขึ้น วัฒนธรรมจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละส่วนของโลก ซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งธรรมดาสำหรับคนกลุ่มหนึ่ง แต่สำหรับคนอีกกลุ่มอาจจะกลายเป็นข้อห้าม ซึ่งแต่ละวัฒนธรรมก็จะมีพิธีกรรมของตัวเอง แต่ละประเทศ ศาสนา และกลุ่มคนที่อยู่ทั่วโลก ต่างคนต่างก็มีความเชื่อที่แตกต่างกัน บางความเชื่อดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่บางความเชื่อและพิธีกรรมที่ถูกจัดขึ้นนั้น บางทีก็ประหลาดใจจนทำให้คนทั่วไปนั้นต่างตกใจ และอุทานออกมาว่า แบบนี้ก็มีเหรอ ในคลิปนี้ ผมจะพาไปสอดส่องส่วนหนึ่งของ 6 พิธีกรรมแปลกตาที่เพื่อนๆ น่าจะไม่เคยได้รู้กัน พิธีกรรมที่ 1 การทำความสะอาดศพมาเนเน พิธีกรรมอันแปลกประหลาดและดูสยอง ที่ได้ถูกปฏิบัติมาอย่างยาวนานของชาวอินโดนีเซีย พิธีกรรมนี้มาจากชาวทานาโทราจา หรือดินแดนแห่งโทราจา ซึ่งเป็นกลุ่มชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในภูเขาสุลาเวสีในประเทศอินโดนีเซีย สำหรับชาวเผ่าโทราจา หากมีคนในครอบครัวเสียชีวิต พวกเขาจะทำการห่อผ้าหลายชั้น เพื่อเป็นการป้องกันการย่อยสลายของศพ ซึ่งคล้ายกับการห่อมัมมี่ ชาวโทราจามีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใครในการทำความสะอาดศพที่เรียกว่าเทศกาลมาเนเน ที่ถูกจัดขึ้นทุก 3 ปีเพื่อเป็นเกียรติแด่คนตาย วัฒนธรรมนี้นำมาซึ่งการที่ชาวโทราจาจะขุดศพของญาติที่เสียชีวิตไปแล้วขึ้นมาทำความสะอาด และปล่อยให้ร่างกายของศพแห้ง จากนั้นก็จะแต่งตัวให้ศพอย่างสวยงาม ซึ่งพิธีกรรมนี้จำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายพอสมควรในการฝังศพอย่างดี แต่ก็มีในอีกกรณีที่ว่าศพจะถูกเก็บและรักษาไว้ในบ้านโดยสมาชิกครอบครัวของผู้เสียชีวิต และรอให้มีความพร้อมทางด้านการเงินเพื่อดำเนินการพิธีฝังศพอย่างเหมาะสม ชาวโทราจามีความเชื่อว่าในระหว่างที่รอนั้น วิญญาณของผู้เสียชีวิตจะยังคงอยู่และพักผ่อนในปูยา หรือดินแดนแห่งวิญญาณ จนกว่าพิธีฝังศพจะเกิดขึ้น แน่นอนว่าเรื่องนี้ดูยากที่จะเข้าใจสำหรับคนนอก แต่การปฏิบัตินี้ได้ดำเนินมามากกว่า100 ปีแล้ว พิธีกรรมที่ 2 เอลโคลาโช หรือ Baby Jumping Festival เทศกาลโดดข้ามเด็กทารก วัฒนธรรมนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณปีค.ศ. 1620 ในเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่าคาสทิลโล เทศกาลนี้จะมีขึ้นปีละครั้งในช่วงกลางเดือนมิถุนายน เป็นการผสมผสานระหว่างพิธีกรรมของคาทอลิกและศาสนานอกรีตที่สื่อไปถึงความดีที่ชนะความชั่วร้าย ในช่วงเวลาของเทศกาลนั้น จะมีผู้คนใส่หน้ากากปีศาจสีเหลืองและแดงวิ่งไปตามถนนเพื่อก่อกวน และใช้หางม้าที่ติดอยู่กับไม้เหวี่ยงใส่ผู้คน เพราะชาวคาทอลิกมีความเชื่อว่า แส้และวรรณะสามารถใช้ขับไล่ปีศาจได้ ในพิธีกรรมนี้ เด็กทารกที่เกิดในปีก่อนหน้านี้ จะถูกวางบนฟูกและนอนอยู่กลางถนน ในขณะเดียวกันจะมีผู้ชายแต่งตัวด้วยสีเหลืองและแดงกระโดดข้ามพวกเขาไป ซึ่งมันเป็นพิธีล้างบาป พวกเขาเชื่อกันว่าจะเป็นการดูดซับความบาปจากเด็กทารก และช่วยป้องกันพวกเขาจากโรคภัยไข้เจ็บ รวมถึงความโชคร้ายอีกด้วย ตามธรรมเนียมแล้ว หากจะเข้าร่วมเทศกาลนี้ได้ จะต้องเป็นคนที่เกิดภายในหมู่บ้านท้องถิ่นเท่านั้น และจนถึงปัจจุบัน ยังไม่มีรายงานว่ามีคนหรือเด็กทารกคนไหน ได้รับบาดเจ็บตามประวัติศาสตร์กว่า 400 ปีของเทศกาลนี้ พิธีกรรมที่ 3 การตัดนิ้วมือหลังจากคนที่รักได้จากไป ชาวดานีในปาปัว อินโดนีเซีย มีการประกอบพิธีศพที่แปลกประหลาด ผู้คนในเผ่านี้เชื่อกันว่า พวกเขาจำเป็นต้องทนทุกข์กับความเจ็บปวดทางด้านร่างกายด้วย ไม่ใช่เพียงแค่ทางอารมณ์ความรู้สึก ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะตัดบางส่วนของนิ้วออก ซึ่งพิธีกรรมดังกล่าวถูกปฏิบัติกับเฉพาะผู้หญิงเท่านั้น การกระทำเช่นนั้น พวกเขาเชื่อว่าจะทำให้ดวงวิญญาณของผู้ที่ตายไปรู้สึกพอใจ นิ้วมือที่ถูกตัดออกจะถูกนำไปฝังดินพร้อมกับคนที่พวกเขารัก พวกเขาเชื่อว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการแสดงถึงความเศร้าโศก และบ่งบอกไปถึงคนตายว่าพวกเขายังคงมีอิทธิพลต่อคนที่ยังอยู่ พิธีกรรมที่ 4 การดวลแส้ ชนเผ่าฟูลาที่อาศัยอยู่ทางตะวันตกของแอฟริกา อาจจะมีหนึ่งในวิธีที่วัดความเป็นชายที่เจ็บแสบที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ เพราะในเผ่าของพวกเขานั้น เด็กชายที่มีอายุ 10-12 ปี จะต้องเข้าพิธีดวลแส้กับเด็กชายต่างหมู่บ้าน ซึ่งกติกานั้นง่ายมาก คือแต่ละคนมีโอกาสหวดแส้ใส่ฝ่ายตรงข้ามแบบเต็มแรงคนละ 3 ครั้ง โดยคนที่หวดจะต้องทนและเก็บอาการเจ็บปวดให้ได้มากที่สุด ส่วนคนที่ฟาดก็ต้องฟาดให้แรงที่สุดเช่นกัน ฝ่ายไหนที่เก็บอาการได้ดีกว่าจะเป็นฝ่ายที่ชนะ และจะถูกยอมรับผ่านการสู่เป็นผู้ใหญ่อย่างเป็นทางการ ส่วนคนที่แพ้นั้น
His opponent's weaker blows,
จะต้องกลับไปฝึกฝนมาใหม่
and he's won the match.
ส่วนด้านเด็กสาวนั้น ก็มีพิธีสำหรับพวกเธอเช่นกัน พวกเธอจำเป็นต้องอดทนต่อความเจ็บปวดจากการสักสัญลักษณ์ประจำเผ่าลงบนใบหน้า ซึ่งมันใช้เวลาราวๆ 2 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว และเช่นเดียวกัน พวกเธอต้องไม่แสดงความเจ็บปวดใดๆ ออกมาจนกว่าการสักจะเสร็จสมบูรณ์ พิธีกรรมที่ 5 ถุงมือมดกระสุน ชาวซาเตเลมาเว ชนพื้นเมืองของบราซิล เมื่อเด็กชายของชนเผ่านี้มีอายุที่พอเหมาะพอควร พวกเขาจะต้องพิสูจน์ความเป็นลูกผู้ชาย และความเป็นนักรบตามประเพณีที่เห็นแล้วทั้งคันทั้งเจ็บปวด พวกเขาจะทำให้มดกระสุนหมดสติก่อนโดยใช้ยากล่อมประสาทตามธรรมชาติ และนำพวกมันไปวางไว้ในนวมที่ถูกทอขึ้นจากใบไม้ ซึ่งเหล็กในของพวกมันนั้นจะถูกหั่นเข้าด้านในนวม และเมื่อถึงเวลาที่หมดฟื้นสติ เด็กชายจะต้องสวมถุงมือดังกล่าวเข้าไป ซึ่งพิธีกรรมนี้ใช้เวลา 5 นาทีเต็ม แน่นอนว่าความเจ็บปวดและพิษจากเหล็กในของมดกระสุนนั้น รุนแรงพอที่จะทำให้มือของเด็กชายเป็นอัมพาตไปชั่วคราวเลยทีเดียว ในพิธีกรรมนี้มีเด็กบางคนถึงขนาดเกิดอาการหลอนและตัวสั่นกันเลย แต่อย่างไรก็ตาม กว่าพิธีจะเสร็จสมบูรณ์นั้น เด็กชายจำเป็นต้องผ่านการทดสอบถึง 20 ครั้งในช่วงหลายเดือน พิธีกรรมที่ 6 เอนโดคานิบาลิซึม ยาโนมามิ เป็นชนเผ่าแปลกแยกที่ไม่ติดต่อกับโลกภายนอกที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาใต้ พวกเขาอาศัยอยู่กลางป่าฝนของอเมซอน ซึ่งใกล้กับชายแดนของเวเนซุเอลาและบราซิล ตามข้อมูลแล้ว เผ่านี้มีประชากรมากกว่า 35,000 คนเลย และสาเหตุการเสียชีวิตของชายในเผ่ากว่าครึ่งนั้น มาจากความขัดแย้ง ซึ่งเป็นสงครามแย่งชิงทรัพยากรระหว่างเผ่าใกล้เคียงกันนั่นเอง ชนเผ่านี้เป็นที่รู้จักในนามของผู้สืบทอดวัฒนธรรม เอนโดคานิบาลิซึม หรือก็คือวัฒนธรรมการกินคนในชนเผ่าตัวเอง หลังจากที่พวกเขาเสียชีวิตแล้ว พวกเขาจะนำเอาศพมาชำแหละบนใบไม้ที่ปูเอาไว้ และทิ้งตากแห้งไว้ให้แมลงมากัดกิน และหลังจากที่ทิ้งไว้ประมาณ 30-45 วันแล้ว พวกเขาก็จะนำกระดูกที่หลงเหลือมาบด และผสมลงในซุปกล้วย จากนั้นพวกเขาก็จะนำมันไปแบ่งให้คนอื่นในหมู่บ้านได้กินกัน และในอีก1ปี พวกเขาจะนำขี้เถ้าที่เก็บไว้มาต้มเป็นซุปอีกครั้ง ซึ่งพวกเขามีความเชื่อว่าทำเช่นนั้นแล้ว วิญญาณของผู้ตายจะหาทางไปสู่สวรรค์ได้ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังกันนะครับ นี่เป็นคลิปแรกของช่องเลย ถ้ามีข้อผิดพลาดและข้อติประการใด เมนไว้ได้เลยนะครับ และผมจะนำไปปรับปรุง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และถ้าเพื่อนๆมีเรื่องที่อยากรู้และเรื่องที่สนใจ เมนบอกไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ